ครับวันนี้ก็อยู่กับ Aluminium Gamer ครับ ก็อยู่กับเกม Cat Mario ทู เอช ดี ก็หาโหลดได้จาก Play Store ก็เขาบอกเกมนี้เป็นเกมที่ยากที่สุดของ เนี่ยยากมาก หรือเปล่า โอ้ไม่เห็นยาก อย่าลงมา บล็อกดินแม่งหลอกควาย เดี๋ยวเดินให้ดู แม่งตก เฮ้ยเฮ้ยลืมบอกไป ว่าอีกสองบล็อกตรงนี้แม่งหลอก ลืมลืมลืม เนี่ยไอ้พายทินนี่ก็หลอก อ่าโดดเลยไปด้วยเมื่อกี้ สามตัว ลบสองอ่ะ ไม่ อุ้ยผ่านแล้วนะฮะ ก็ใช้เวลานิดเดียว โอ้ยแม่ง เอ้ย นิดเดียวเอง โดดไม่ถึง ไม่นะผมมาเริ่มตรงนี้ด้วย ใครมีบล็อก Enderman บ้างเนี่ย ก็ฝากกดไลค์นะ เดี๋ยวก็มีอะไรใหม่ๆก็มาบอกกันนะ แต่ผมจะ cast เกมนี้จบหรือไม่ก็ไม่รู้ ถ้ามาตรงมาตายกันแบบนี้ก็เลิกคุย ลืม อีกแล้ว อ้าว แพ้ อัดคลิปแบบยาวๆแบบนี้ก็น่าเบื่อ แม่ง ตายบ่อยเกินไปว่าง่าย นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพันแรก มา ดูการตายของผมกันดีกว่า บางคนอาจจะอ่านชื่อช anel ผมไม่ออกนะ Aluminium Gamer ตรงนี้ก็ผมก็จำไม่ได้ตรงไหนแม่ง ลงไม่ได้บ้างก็ไม่รู้ นี่โหหลอกควายผมจำได้ เฮ้ย อ๋อนี่ไงผมจำได้ ต้องลงต่อไอ้บล็อกดิน เพื่อนผมแจ็คโอเรนเทอร์ยังไม่ผ่านเลย กับลินนี่ล็อกเกอร์ทีวีเขาผมก็ไม่รู้เขาถึงด้านไหน โอ้ย ผมนี่ก็ ไม่ไหวจริงๆอะ ตอนนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ